เต็มคอเลยครับ ใส่สวยแล้วครับ นี่ครับ ไปแต้มแรกมาแล้วครับ มาแล้วครับอุ้ย ใส่ใหญ่ครับ มาแล้วครับ โอ้ย ใส่ใหญ่ครับ เต็มคอเลยครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมNA TOY T.O ครับ วันนี้พามาหาตีเบ็ดครับตกปลาครับ ไม่ได้จับเบ็ดนานครับ ไม่รู้ skill การวัดจะเป็นไงครับ เรามาลองติดตามชมกันครับว่าจะ มีปลากันไหมครับ ลมก็แรงครับ ลมค่อนข้างแรงเลยครับ วันนี้ ออกมาตีเบ็ดมีลมอย่างแรงนะครับ จะมีปลากันไหมครับ เดี๋ยวตีไปเลยครับเลาะ คลองนี่แหละครับเดี๋ยวตีไหลไปเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะ มีแต้มให้ได้ชมไหมครับ ลมแรงอากาศ ก็ประมาณ 3-4 โมงเย็นแล้วครับ ลมมาเหมือนฝนจะตกครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มาตีไปเลยครับหลอกคลองไปเลยครับ โดนแล้วโดนแล้ว หวงดอก หวงบ่ได้ดอก ของหวง ไม่มีหวงดอก โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไม่ได้กดกล้อง นี่ครับ เต็มคอเลยครับ ไม่ได้เห็นช็อตกัดอีกแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ ไม่ได้กดกล้องครับ ตีเห็นลมแรงๆ ครับ ก็เลยไม่กดกล้อง เต็มคอเลยครับ ใส่สวยแล้วครับ นี่ครับ ไป แต้มแรกมาแล้วครับ ปลดยากครับ เต็มคอเลยครับ นู่นอยู่ข้างในนู่น เต็มเงื้องเลยครับ นี่ เงื้องอยู่นี่ ลืมเอากิปเปอร์มาครับ โอ้ย มาแล้วครับ กบยางสีขาวครับ นี่ กบยางสี T.O สีขาวครับ ไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ มีตัวหนึ่งว่ายออกมานู่นครับ ไม่ยอมกัดครับ เดี๋ยวย่ำดูจักหน่อยครับ ดูว่าช่อนหรือชะโดครับ ไม่ยอมตอกเลยครับ ไม่ยอมกัดครับ โอ้ ขึ้นกลางน้ำนะครับ สงสัยเป็นชะโดป๊อกครับ กัดแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย กัดแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย รอตั้งนาน เต็มคอเลยครับ เต็มคอแล้วครับ เต็มคออีกแล้ว กัดแน่นๆ เลยครับ เต็มคอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ กำลังจับครับ นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มที่ 2 ครับ เต็มคอครับ ไม่ป๊อกครับ <laughs> ไม่ใหญ่ครับ 2-3 ขีดครับ ไป เดี๋ยวลุยต่อครับ ไปครับ เดี๋ยวลุยต่อครับ โอ้ เสียงน้ำกระเพื่อมอยู่ติดฝั่งโน้นครับ แวบครับ จะกัดไหมครับ มาแล้วครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่ครับ อุ้ย มาแล้วครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่ครับ เต็มคอเลยครับ ดันน้ำมาซัด นิดเดียวครับ มาแล้ว มาอีกหนึ่งแต้มครับ รอบค่ำครับ นะครับ แป๊บนึงครับ ดันน้ำมาใส่เลยครับ นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มที่ 3 ครับ นี่มาแล้วครับ เต็มคอครับ ไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ แสงใกล้มืดแล้วครับ โอ้ครับ เมื่อกี้แบตกล้องหมดครับ โอ้เสียดายครับไม่ได้เห็นช็อตกัดอีกแล้วครับ ครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ เสียดายครับไม่ได้เห็นช็อตกัดครับ ไปลุยกันต่อครับเวลามีน้อยครับจะมืดแล้วครับแสงจะหมดแล้วครับ ไป โอ้ครับเมื่อกี้ แบตกล้องหมดครับ ลืมดูกล้องครับ ไม่ได้เห็นช็อตคัด เสียดายเลยครับ ไปเป็นไรครับเดี๋ยว ลุ้นต่อครับ จะหมดแสงแล้วครับ ครับจะมีตัวกัดดีไหมครับ มีตัวกัดก็ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศเย็นๆครับตอนเย็นๆครับ อากาศยามเย็นครับ สวยไหมครับ ครับ สี่แต้มครับ นี่ครับ มืดแล้วครับ สี่แต้ม อุ๊ย อุ๊ย จริงไหม ดิ้นแรง สี่แต้ม สี่แต้ม ไปครับ มืดแล้วครับ มาเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเหมือนเดิมครับ ไป แล้วเจอกันใหม่ครับ